วีระคาร์เซอร์วิสครับ Honda BRV อันนี้ยกมาจากจังหวัดสระแก้วนะอ่ะเปิดเลยงั้นเลย สายพาน CVT ขาดนะครับ ไม่ต้องใช้ค้อน ไขควงเดี๋ยวงั้นยางมาสองข้าง ครับสองข้าง อ่ะเดี๋ยวเรามาดูสายพาน CVT ขาดนะครับ อันนี้โดนเซ็นเซอร์แล้วนะเซ็นเซอร์แตกไปแล้วนะครับเซ็นเซอร์ CVT เอามาดูกันเลยนะครับ สภาพเป็นยังไง หงายมาวาง สภาพนะครับเศษสายพาน CVT ที่ขาดนะครับ ขาดแล้วนะครับขาดแล้ว อ่าขาดขาดยังเหลือเยอะใหญ่อันนี้ยังขาดไม่หมดนะยังขาดไม่หมด ไขควง แบน แต่ว่าเพื่อนๆทยอยขาดกันหมดแล้วนะครับเหลืออีกไม่กี่เส้นนะก็จะขาดร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ทยอยขาดกันเรื่อยๆนะครับทยอยขาดกัน นะครับ อันนี้ นะครับยกมาจากจังหวัดสระแก้วนะลูกค้าไม่กล้าขับมาจริงๆยังพอขับได้แต่ก็ไม่ควรเสี่ยงนะเพราะว่า ขาดกันหลายเส้นละนะไม่นานเดี๋ยวจะขาดกลางทางอีกนะครับยกมาดีกว่านะครับอันนี้โดน เซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์ CVT อยู่ตรงนี้นะครับ ตัววัดรอบ CVT นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ โดนสายพาน CVT ตวัด แตกไปแล้วนะครับแตก ไม่เหลือไม่รอดนะครับอันนี้ บางคันก็ รอดไม่โดนนะครับไม่แตกแต่คันนี้ไม่รอดนะครับคันนี้ไม่รอด แตกไปแล้วแต่ไม่ต้องห่วงอะไรเรามีทุกชิ้นนะครับไม่ต้องกลัวนะครับวีระคาร์เซอร์วิส จัดการให้ครับอะไรมีนะครับไม่ต้องกลัวเสียหนักแค่ไหนไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์ลูกใหม่นะครับอะไรมีทุกชิ้น ครับ Honda BRV จังหวัดสระแก้วนะครับ อ่ะตอบเลย วีระคาร์เซอร์วิสครับ โทรศัพท์ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า สองครับนะครับ สนใจซ่อมเกียร์ Honda นะครับ CVT Honda BRV นะครับสายพาน CVT ขาด เปลี่ยนสายพานงานด่วนงานไวนะครับช้าไม่เป็นนะครับนี่ถ้ามา ถ้ามาเช้านี่ป่านนี้เสร็จไปแล้วนะรับรถไปแล้วนะครับอันนี้มาสี่โมงจะหกโมงแล้ว นะครับ ก็เลยต้องอาจจะต้องต่อพรุ่งนี้นะครับต่อพรุ่งนี้ นะครับ ปากกาปากกา หยุดปิดมาก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง หยุดก่อนหยุดหยุดหยุด